ครับ สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว นกเขาสไตล์เราครับ มื้อนี้เอางานชุดสองมาอัปเดตให้ ลูกค้าเบิ่งครับ นี่ครับ ขึ้นกรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับจำนวนหกใบครับ นี่ครับ ทรงตรงครับทรงระฆังครับ นี่ครับจำนวนหกใบครับ ขึ้นกรงเรียบร้อยแล้วครับ เหลือ เฮ็ดพื้นครับพื้นกรงครับ นี่ครับ อัดกาวอัดอย่างเรียบร้อยแล้วครับ แข็งแรงครับ นะครับ นี่ครับทรงตรงครับทรงระฆังครับ นี่ครับเอามาเทียบให้เบิ่งครับ กับทรงนี่ครับทรงอันนี้ทรงองค์ครับ ทรงองค์ พื้นกรง จะ งุ่มเขานิดนึงครับทรงระฆังพื้นกรง มันจะตรงครับนี่ครับจะตรงลงมาเลยครับ นี่ครับ เทียบให้เบิ่งครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้ทรงตรงทรงระฆังครับ อันนี้ทรงองค์ครับ นี่ครับพื้นกรงจะ งุ่มงุ่มเขานิดนึงครับ ทรงระฆังจะตรงลงมาเลยครับ ของลูกค้าครับ เพิ่นอยากได้ทรงตรงทรงระฆังครับ จัดให้ครับ อันนี้ทรงองค์ครับอันที่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทรงองค์ อันนี้ของลูกค้าครับ ชุดนี้หกใบครับชุดที่สองครับ ทรงระฆังทั้งหมดครับ ครับมาอัปเดตให้เบิ้งครับ นี่ครับ ครับสุดท้ายก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ครับ ทุกท่านที่เขามารับชมครับเขามาติดตามครับ ขอบคุณหลายๆครับ สุดท้ายก็ทิ้งไปด้วยภาพนี้ครับ สวัสดีครับ นกเขาสไตล์เราครับ ฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ